ไก่ได้จำแล้วครับผม น้องมั่นใจว่าเที่ยวเนี่ย มั่นใจ
นำนำขางครัวเลยเพื่อนบอก
เป็นไง
อ้ายงามซื่อๆไปสีดเจ็บมาขนาดมือหนักขนาด
ว่าบนดุงติดรถ
เห็นมัน ยิ่งเรื่องเทียมมันก็เฮ็ดมันยอมดิผู้ยิ่งยังสิได้คือมาฉีดเจ็บใช่ป่ะ จ้าดีเด้อ มักกันสีบ่เจ็บปานนี้เด้
เตี้ย นี่พามาเบิ่งการฉีดวัคซีน โควิดนะครับของอิสราเอล เข็มที่สองครับนี่ แถวยาวเลยครับมาตอนเลิกงานหาโมงแลง สมาชิกมาแถวท้ายแถว ผมยาวแบบนี้ น้ำกันนะครับ แถวยาวๆขันลงมาแล้วครับ ครึ่งชั่วโมงขั้นไป ไปแล้วไป ยิงควาย เราไปไงครับผม ใส่เสียบนข้าวบอยครับ ใจดีดี ดีกันไปโพด หนึ่งจะขีดนอดแล้วครับ
หาหวกเนาะ
อืม
ดาราแสดงหนังได้ตัวเรา
พระเอกพระเอกหนังเก่าเด้
เออ เอ้า เป็นเรียบลิ้นใส่กันจังได๋
ที่เหรียญนี่เหรอครับ เฮ็ดงานนี่เหรอ
ขี้ดื้ออีว่ะ
อู้นไปแถวครับผม หมดหมดแล้วครับ
รับบริจาคคนละบาทสองบาท
ไก่เข้ามาแล้วครับไก่ได้แท้งแล้วแต่ละคน เตรียมแขนไว้แล้ว ครับผม ก็คิวกันครับ บรรยากาศประมาณนี้เด้อ หาโมงแลง ไก่เข้ามาถูกที่แล้วครับ แทงแทนแล้ว แต่ละคนอกสั้นคนหายแล้วไปหมดคิ้วแล้วครับผม ออกมาลูบแขนลอยๆครับแต่ละคน หอดแล้วครับหน้าประตูแล้ว
הם צריכים להעביר את הכרטיס בכניסה?
ครับ จังหวะอยู่ โอ้ โอ้ออมไปพุ่น
ห่างกัน
อืม ครับเข้าแถว
เทละเมตร แถวแบบเลย
อืม จัดแถวครับผม ตีโค้งนะ
เอาเปลี่ยนกันก็ได้ท่าน
มามาในแบบ
ถ่ายรูปนิ่งกันได้ด้วย
เออ
บ่ได้ ตัวเด็กน้อย
ไก่ได้จำแล้วครับผม น้องมั่นใจป่ะเที่ยวเนี่ย มั่นใจ
เอานำนำผ่านตัวเลยเพื่อนบอกกันใส่กัน
ครับ ใส่บัตรประกันสุขภาพครับผม ฉีด ครับ ข้างในเลยครับฉีดเลยนะ ถึงช่องใดแต่ละคน ดีครับระบบสาธารณสุขบ้านเขาก็ดีอยู่ ดูแลทั่วถึงครอบคลุมไว เฝ้าฉีดเฝ้าแล้วเศรษฐกิจก็ได้ฟื้นครับผม เตรียมถอดเสียเลิกแขนไว้ครับฉีดฟังเลย นะครับเพื่อชีวิตมาเองนะครับ
มึงจะเกิดรถนะ
ว้าว <laughs> ถอดคิ้วแล้วครับ จะคิดถือซองใดถือหมอคนใด จำเข็มเลยครับเที่ยวก่อน เที่ยวนี้เขาจะยัวบ่บุญ เป็นไงเที่ยวก่อนเจ็บบ่
บ่
เที่ยวนี้เด้อ
น่าจะบ่แน่
<laughs> ครับ สั่งเลยโอ้ ใส่การ์ดครับผม เตรียม จะเน้นกันนะครับ จะได้ เป็นไง
อ้ายงามที่ซื้อไปสีดเจ็บมาขนาดมือหนักขนาดแล้วอีห่านี่
<laughs> ว่ามันดุงติดดอก
เห็นมันผู้หญิงเรื่องเทียมมันก็เฮ็ดมันยอมดิ ผู้หญิงหยังสิได้คือมาฉีดเจ็บตัว จ้าดีเด้อ มักกันนะสีบ่เจ็บปานนี้เด้
เดี๋ยว <laughs> นี่ก็ว่าเก็บนะ
เออสีบ่เจ็บเลยบ่รู้สึกเลย โอ้ย
อืม
งามละล่าตัวนี้แม่
อ๋อสาธิตไปทางไหนเหรอ สีจันทร์
โอ้ย นี่ก็ให้ได้ออกมา
อืม
เอฟอีนี่สีดไหม
แทงแห้งอ่ะ
เออ
ก็คือบ่แทงมันก่อน
จับบีบเลยเนาะนึงเสียบจึ๊บเลยเนาะ
<laughs> แต่ละคน
แห้งๆแล้วแห้งขึ้นนี่เลย เข็มกูแห้งใหญ่ด้วย
บางใดบางไหนมันก็ฉีดเดี๋ยวไฟเด้อี
เข็มกูใหญ่ก็เข็มมึงเนี่ย
หมอผู้หญิง
<laughs> เรียบร้อยไปทุกคนครับ
เอ้าแต่ก่อนมันบ่เจ็บปานนี้เด้
นี่ดอกผู้ชาย
มันแล้วแต่คนฉีดเด้
เก็บแห้งเด้อ
แล้วแต่คนวางเข็ม
โอ้ยมันเจ็บเจ็บกว่าทุกไอ้คู่
เออแล้วมือ
ไอ้เจ็บกว่างวดแรกอะนะ
จุบเลยนะ
มัน โอ้มันสีมันเปลี่ยนน้ำมือคนอยู่ดิ
ดื้อ
แต่ว่าอีผู้หญิงมันก็เสียบจึบเลยเด้
เจ็บ
จับบีบเลยเนาะ
<laughs> ใช่เขาเป็นตายันเด้อ
อีตั้งอันห่อน้ำแท่งต้นกล้วยนะ
สงสัยจะซาดิสเติมวะ
เข้าไปก่อนมึงไม่ได้ออก
ก็เก็บซ้ำฉีดให้แหลกกันนี่
เป็นไงวันนี้เจ็บปะ
มันแห้ง มันแห้งเขาตื่นนะ
โอ้โหบ่รู้สึก มันคือสัมภาษณ์ดนนะมั้งข่อยไหม
เจ็บ สาธิตเด้อเจ็บปะ
ไอ้นี่มื้อนั้นบ่เก็บแต่ว่ามื้อนี้จากมันบ่บอกข่อยความมันฉีดน่ะ
บอกบอกเก่าเด้อ
ดืดได้บ่
โอ้มาข้ามเนี่ย
เป็นโหบอยู่งวดนี้น่ะ
חמד, בוא תביא לי כרטיסים, תביא לי כרטיסים.
ไปอยู่แล้วแต่มันจะเฮ็ดได้ซำใดแล้ว
ขึ้นบัตรเป็นครับเป็นเจ็บไว้
เริ่มเจ็บแล้ว โอ้มัน ตอนฉีดมันบ่เจ็บ มันอันมันฉีดมันดืดอยู่ดิ
בסדר? כולם בסדר?
มันบ่บอกข่อยมันแทงเข้าน่ะ
เจะได้ว่าไป
เจ็บอยู่หัวนี่น่ะ ตอนนี้เทเดอร์บ่ได้ไปแต่ว่าตอนนั้นมา
อะไรมาค่ะ
บ่รู้
อืมจะเด้อ อ่าจบคลิปสนี้ครับผม
ขอยากัน พักกันเขาพักไป
อืม
สิบกว่านาที
ครับผมจบคลิปสนี้ครับสวัสดีครับ
ผมมามาเท่านั้นเด้อ
ยังมือมันสั่นนำบ่มีมัน มันดืดไปรถว่าคือไฟดูด ซ้ำกันแล้วไฟดูด
แถวมันมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
ยังนี่มองกันไพ่บ่เนี่ยไพ่
ลาลาโลโซ่
รถตัวรถตัว รถตัว
บ่
กำปีซื้อเรื่อยแล้วเนี่ย ร้านรถตู้บ้านเขา เสียงเสียงโชคแล้วล่ะไป ศูนย์หนึ่งเจ็ดสามตัวเลขไทย
มัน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 ออกคู่มือบ่เนี่ย